ต่อรองกันลงมา <laughs> นั่งอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ มื้อนี้สิเว้าเรื่องค่ะเนาะ อีหล่าน้อยซึ่งเป็นดวงใจกล่องดวงใจของไทเฮาทั่วประเทศ กล่องดวงใจของแฟนคลับทุกๆคนของ เอฟ ซี ทุกคนคืออีหล่าน้อย ขอบคุณทีมงานถึงลุงโต่ง ที่จับกล้องให้เรารู้ลุงลุงโต่งรู้ใจรู้ใจ เอฟ ซี แฮง คือจับให้เขาเห็นว่าอีหลาน้อยเฮ็ดหยังแหน่คือจับให้ดูมาก คราวนี้ก็เหมือนกัน เห็นฟิลอีหลาน้อยทั้งเวทีแบบแจ่มชัดเลยพี่น้อง เพราะว่าลุงโต่งรู้ใจ อีหลาน้อยได้รับรางวัลอย่าง อย่างล้นหลาม จนเอาสิแทบสิบ่ไหวพุ่นละสำหรับเด็กน้อยที่อยู่ข้างป่ามันแหมพี่น้อง แต่มาถูกเซอร์ไพรส์ด้วยของแบบนี้ ถูกย่าถามว่า อีหล่าดีใจบ่ได้มาเป็นพ่อเป็นลูกของพ่อนก ตอบบ่ได้ค่ะพี่น้อง น้ำตาย้อยปกปก คนในไลฟ์ไห้นำเบิด คนที่เข้าไปเบิ่งไห้ตาม คือน้องเว้าบ่ได้ ได้แต่ไห้จนได้กอดเอา คือความที่อีหล่าคนสิถามเรื่องนี้บ่ได้พี่น้อง อีหล่าน้อยรู้สึกสิเปราะบาง แล้วก็คือเปราะบางในเลยเข้าใจความรู้สึกของอีหล่าเลยว่า ถึงหนูจะไม่ตอบ แต่แม่แม่ย่าย่าป้าป้าย่าย่านี่แหละ เพราะว่าส่วนมากก็มีรุ่นแต่ไทเฮานี่แหละเนาะ รุ่นย่ารุ่นคุณย่านี่แหละ ที่ให้ความเมตตาอีหล่าในกลุ่มไทเฮานี่แหละ ตอนแรกก็ยังว่าแม่ลูกแม่หลานที่ไหนได้ ก็เป็นเพื่อนๆน้องๆพี่ๆอายุไล่เลี่ยกัน ประมาณเป็นคุณย่าได้เกือบเบิดที่ฮักอีหล่าพอถามอีหล่าปุ๊บ อีหล่ากลั้นน้ำตาบ่อยู่เลยค่ะพี่น้อง แค่ไม่ครึ่งวินาทีมั้งบ่ถึงวินาทีอะน้ำตาพอได้ยินย่าถามแค่นั้นน่ะ น้ำตาย้อยโปกๆแหม มันเป็นการเซนซิทีฟภาษานั้นพระเจ้า แต่ถ้าเฮาเขาเอิ้นว่าเป็นความที่อีหล่ารู้สึกอยู่ตลอดอยู่แล้วทำอะไรก็ทำเพื่อพ่ออยู่ตลอดอยู่แล้ว ทุกอย่างสู้เพื่อพ่อ อีหล่าสิพาพ่อเบิดหนี้นี่คือคำเว้าของอีหล่าเองพอมาเจอคำพอมาเจอคำถามแบบนี้ ความตื้นตันใจความปิติล้นออกมาเลยว่า ชีวิตของอีหล่า ก็สิมีวันเกิดอยู่แต่ไม่มีวันเกิดที่มีผู้คนมาหุ้มล้อม คือปีนี้ ปีนี้คือปีแรกที่อีหล่าเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของพ่อจ๋า ได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้รับแต่ความอบอุ่นจาก เอฟ ซี จากพ่อจ๋า จากพ่อจ๋าแหละคนแรก คือพ่อจ๋าทำอะไรทุกอย่างให้ลูก ยอมบ่มีแฟนพี่น้อง ยอมไม่แต่งงาน ยอมไม่มอง ไม่มองหาใครเลย เพื่อจะโฟกัสที่ลูกคนเดียว กล้องดวงใจของพ่อจ๋ากล้องที่ใหญ่ที่สุด กล้องที่สำคัญที่สุด โฟกัสที่สุด ดูแลใกล้ชิดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะทุกอย่าง เฮาหลับตาลงโลดว่าสิ่งที่พ่อจ๋าเฮ็ดมา คนที่ติดตามพ่อจ๋าสิรู้ ความ ความรักความอบอุ่นที่พ่อจ๋ามอบให้ลูกสาวคนนี้ ลูกสาวก็มอบให้พ่อบ่น้อยไป คือเขาเจ้ามอบให้กันแล้วเฮ็ดให้ไทเฮาซาบซึ้งถึงความรักของพ่อลูกคู่นี้เลยว่า พ่อจ๋าก็รักลูกออกจากก้นบึ้งของหัวใจเว้าอีกแล้ว ลูกจ๋าก็รักพ่อมาก ทำเพื่อพ่อทุกอย่าง พ่อสิให้เฮ็ดอีหยัง มื้อวานนี้ก็ไปนำรถแห่จนสุดทางก็ขึ้นมาขึ้นเทิงรถแห่อีก ย่างแห่นำพ่อจ๋า แต่ก็เห็น เห็นคนที่ประคับประคองดีๆก็คือลุงใหญ่ <laughs> ลุงใหญ่ดูแลหลานดีมาก ขอตบมือให้ลุงใหญ่เลยนำนะคะคลิปนี้ ขอบอกว่าลุงใหญ่ดูแลหลานดีมาก ดูแลดีใกล้ชิดตลอด ขอบคุณลุงใหญ่ที่ ที่เฮ็ดให้เห็นว่าไม่ใช่ญาติแต่ฮักจากใจ ลุงใหญ่ฮักอีหลี <laughs> ไม่น้อยไปกว่าลุงโต้งเลย สองลุงเนี่ยยกให้เพิ่นเลย ลุงโต้งกับลุงใหญ่ คนอื่นอาจสิเหลียวเห็นอยู่อาจสิฮักเนาะค่ะ แต่เฮาบ่เห็นเป็น เป็นรูปธรรมอย่างนี้ อันนี้เรามองเห็นเลย จับต้องได้เลยว่ารักขนาดไหน เอาเว้า เว้าไป อันนี้ขอ ขอให้เครดิตลุงใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีช่องอยู่เด้อค่ะ ไปติดตามเพิ่นนำ เพราะว่าน่ารักเหลือเกิน ลุงโต้งก็มีค่ะ มีทุกคน มีทุกช่องแหละ ไป ไปตามไปเบิ่งความเคลื่อนไหวของอีหลานำทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนจะจับ จะจับตา จะจับกล้องไปหาอีหลารายงานอีหลาอยู่ประจำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้ให้เฮารู้ความเคลื่อนไหวของอีหลานำ งอมาอีกหาความรักของพ่อลูกคู่นี้ก่อน คือน้ำตาอีหลาแตกเลยเมื่อคืนนี้ ย้อยปกปกพี่น้อง แค่ถามหน่อยเดียว ถามนิดเดียว สตันไปบักโดนอีหลา คือ คืออีหล่าเว้าเป็นคำเว้าบ่ได้ดอกพี่น้องสิให้อีหล่าอวยพรพ่อจ๋าก็บ่ได้ เป็นคำเว้าบ่ได้ ให้ดูที่สายตาและการกระทำของอีหล่าว่า อีหล่าฮักพ่อขนาดใด อีหล่าสู้เพื่อพ่อเพื่อองค์กร เพื่อพ่อก็ต้องเพื่อองค์กรนำเนาะค่ะเนาะขนาดใด แล้วก็อีหล่ามีความสุขขนาดใดที่มาอยู่กับพ่อจ๋าให้กันทุกอย่างขนาดนี้ ไม่รักบ่ต้องเอ่ยคำว่ารัก ไทเฮาก็จับ ได้จับต้องได้ว่าอีหล่าฮักพ่อไม่แพ้กว่าพ่อฮักอีหล่าสองคนนี้เพิ่นฮักกันเฮาบ่ต้องไปถามหรอกว่ารักแค่ไหน มองที่การกระทำเพราะว่าจะให้น้องไปเว้านี่น้องน้องเว้าบ่ได้จักเทื่อพี่น้องที่ถามเรื่องพ่อสิให้สัมภาษณ์เรื่องพ่อน้องเว้าบ่ได้น้ำตาสิมาตลอดเลยเพราะว่าสิเป็นการให้สัมภาษณ์นักข่าวตั้งแต่ตอนที่แล้วไทเฮาก็เห็นอีหล่าอยู่แล้วคือใครก็ช่างไปถามว่าพ่อทำงานเหนื่อยไหมแค่นี้แหละจะเข้าไปสะกิดความรู้สึกของอีหล่าทันทีเลย ครั้งนี้ก็เหมือนกัน ย่าถามว่าดีใจบ่อีหล่าได้มาเป็นลูกพ่อนก อีหล่าดีใจแฮงหลายเพราะว่าได้รับความอุปการะเบิดทุกคนในครอบครัวอีหล่าไม่ว่าจะเป็นย่าเป็นปู่และอีหล่าพ่อดูแลอย่างทุกฝีก้าวอย่างดี ขอชื่นชมในความเป็นคุณพ่อและคุณลูก เต้าไมโครเวฟของ เอฟ ซี สุผู้สุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยายเนี่ยกันแล้วกัน สวัสดี